กับสังเงิน เ
บาทนี้
ป็นลีลาของอีสานโดยเฉพาะร้อยเดียว
ร้อยเดียวบอกครับ
ผู้ใดมาติดรางวัลหน่อยหนึ่งก็เอานี่ไปขึ้นไป
ผู้ใดเป่าผู้นี้บอกเป่าแค้น
มีได้ละ เป่าแค้นสมบัติตาบอด
สมบัติสิมลา
มาซิมลา
สีซ้อก็มีอาจารย์ อัดคำลง
สีซอก็มี เมื่อไรเนี่ยพยังได้เพ่งพื้นเมืองไปลูกให้หลานเบิง ละ
กสิมีคนเดินย่างไปให้ใกล้ๆย้อนไปบักลาเอาไปแจกให้พี่น้องแลกเงิน
อร่อยหนึ่งอร่อย
บ่มีขายในท้องตลาดมีขายแต่อยู่ท้องกะตา
ลอยเพิ่น ว่ามีขาย ท้องกระตาเฮา
ผมมีข่าวดีสำหรับพี่น้อง
กะตาสังเงินนี่แหละค่ะ
มีบริษัทหนึ่งเข้ามาติดต่อผม เขาสิสร้างหนังเว้าอีสานดนตรีอีสาน เพราะเขาว่าพิณน่ะเป็นมรดกของคนอีสานที่ทิ้งให้ลูกหลาน บักพระเอกถือผ้ากีตาร์ยางขึ้นมา ผมบัดนั่งอยู่ มึงไปใส่มา เขาทดสอบเลยนี่ ไปหัดดีดกีตาร์ป่ะ ปาด บัดคู่พิณคู่แค้น กูไปจ้างเพิ่นมาไว้ตาสอนมึง มึงก็บ่มาเฮียน มันบ่ทันสมัยมันว่ะ
<laughs> มันบอกโก้
กูสิทาเบิง ว่าอันโกโก้ของมึงมันมาหากินกลุ่มศพกลุ่มปากบ่ นี่คือแสดงว่าเขาต้องการเชิดชู พิณเมืองอีสานย่านลูกหลานลืม ทั้งๆที่เขาเป็นคนเว่าไทยกรุงเทพ พี่น้องครับเขาได้ตั้งชื่อว่า วิมานพิน ตอนนี้กำลังจัดโตแสดง อยู่ครับ ต้องเว่าอีสานเป็นมด แล้วนั่นเป็นคำอีสานมด เพราะฉะนั้น ต้องปรึกษาพ่อปรึกษาเอาไปใช้ละพอ
อยู่ทางหลัง
จังไดพอ
มีเบิดค่ะเป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน
ใช้ละพ่อครับ
แฟนๆของเพชรพิณทองและสังเงินอย่าลืมรอติดตาม
มืออื่นจะวงใดเล่นให้ผม
มือนวง เขาสีโคตรตะบูนผสมกับนครพนมวิทยาคม
ครับ
ผสมกัน เล่นกันมวนๆอีกมือหนึ่งอาจารย์ก็อยู่ต่อ
ท่าน ครับท่านผู้ว่านั่นเพิ่นเป็นคนนครสวรรค์บ่
แม่น
เพิ่นมาเห็นว่ามรดกของสัตว์บ่มีเครื่องดนตรีต่างประเทศเลยครับ
โอ้ถือไปบักลาข้างหน้าเพิ่นสิย้อนเงินลอยเอาให้เพิ่น
เพราะนั้นท่านผู้มีเกียรติและแฟนๆ
คันเพิ่นให้หลายก็ร้อยกะบ่ต้องทอนเด้อลูก
แล้วแต่
เอามารักษาซอยกัน
มีชุดนี้มีแต่ขายเมืองนอกครับชุดนี้บ่ได้มาขายเมืองไทย ก่อนสิพ่อใหญ่สิไปเดี๋ยวผมสิให้ อาจารย์อรวรรณ ล่ำพูดให้เชิญพี่น้องไปเที่ยวเมืองอุบลเลย
พี่น้องครับ ผมได้ยินข่าวพ่อ
เอาไปลูกไป เดินไป
ผมได้ยินข่าวว่า
ย่างไปลูกพุ่นพุ่นไปแล้ว
เพิ่นบอกว่า จังหวัดนครพนมเป็นถิ่นผู้ไทย เพิ่นเขียนว่าผู้ ถูกต้องแต่ไทยต้องบ่มีตัวย่อยักษ์ หมายว่าเป็นเผ่าอันไทยในประเทศไทย
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้น
ไทยบ่มียอยักษ์
บ่มียอยักษ์จังสีแมนครับ
ไทยก็ได้
ระบาดนี่ คนผู้ไทยอยู่นี่ไปอยู่น้ำผมอยู่กิ่งโค้งศรีสุพรรณ
รู้ยกมือลูก
ครับ
ฟังเลย
อยู่กิ่งโค้งศรีสุพรรณ
ของศรีสุพรรณ
อยู่สกลนคร
ครับ
บอกคืออันผู้ไทยแหละ
เพิ่นเป็นผู้ไทย
เพิ่นเป็นคนผู้ไทยทั้งพูดเหรอครับบ้านนี้ผู้นี้
อันนี้ไผบุ
ผม นั่นซื้อนรงค์พงษ์ภาพซื้อจริงสกุลจริง ในการแสดงซื้อในการแสดงนั่นซื้อนพดลดวงพร ซื้อในบัตรประชาชนทางราชการคือนายนรงค์พงษ์ภาพ ผู้นี้ซื้อเล่นซื้อว่าอีปัง
<laughs> หอยปัง
นี่อีปัง
<laughs>
ระบาดนี่เป็นคนโคราชครับ
บ้านเอง
ซื้อในบัตรประชาชนน่ะ อรวรรณพงษ์ภาพ พี่น้องครับ เราดีใจแล้วว่าได้ผัวงาม
<laughs>
ผมเลยบอกว่า
ย่องจะของอีกแล้ว
ยายผมเลยบอกว่าเจ้าขึ้นห้องเพ่งบ่เป็นจ้างก็บ่ได้ผัว
มั่นใจ
<laughs> บ่ว่าแต่ห้อง
ขับรถให้พร้อมนี่15
ล่ำพูดให้
ปีแล้วเว้ยผมขับรถสบายนั่งเซย
คันเมื่อใดเราขับหนูสิเหมาแท็กซี่เมื่อ
<laughs> พอเราพอเห็นหง
ครับ เอาล่ำผู้ไทยดวงจันน้อยเป็นผู้แต่งครับสาวผู้ไทยเสิร์ชเที่ยวเมืองอุบล
สาวโคราชลำผู้ไทย
และก็เมืองนครพนมเพิ่นมีจิตประสงค์ว่าฟังด้วยครับเด้อ
เอาแดนเซอร์มา
ผมได้ยินเพิ่นเว้า
ฟอดผู้ไทยเบิ้ง
นครพนม สิสร้างลำผู้ไทยให้เป็นอันดับหนึ่งของโลก
นั่นแหละ
เชียร์ด้วยครับเด้อไปมาแล้วหลายประเทศแล้ว
ผู้ไทยโลก ถูกต้อง ฟ้อนใส่อาจารย์ฟ้อนเป็นหางเครื่อง
ฟังลำผู้ไทยจาก คนโคราชซ้ำเอาบอกเผามาขายสวนห้องบ่มวนกับว่ามวนเนาะแม่เนาะ โอ้ย น้อ ละบ่าว ผู้ไทยเอ้ย โอ้โนสาวผู้ไทยขอกล่าวเอิญเชิญไปเที่ยวเมืองอุบล ทั่วทุกคนแต่ในเฮือนแต่ละเดือนก็ค่อยจองสาวผู้ไท จึงมาห้องขอเชิญชวนให้ไปเที่ยวชีวิตบ้านบ่เหี่ยวแห้งมโนแมงสิซื่นบ้านเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ฟ้อนแม่ล่ะ โอ้นอเสินไปกำไฟบ้านทางน้องอยู่เมืองอุบล ไปทำบุญเอากุศลอยู่อุบลก็มีไว้น้องป่าพงก็ไปได้ หลวงปู่ซาได้สั่งก่อวัดป่าพงเพิ่นกะเอิญน้องป่าพงเพิ่นกะเอิญขอเชิญเยี่ยมนมัสการทานเอ๋ย ทานเอ๋ย โอโนหรือสิไปฝ่ายกรรมพระเจ้าใหญ่อินแปงอยู่ในเมืองอุบลเด้ออย่าได้เพ้อกันไปพุ่นเสินไปสมเบิงผาแต้มอยู่แคมของน้ำคุณคุณมีหลายแนวสมอยู่พุ่นอยู่ผาแต้มไปเบิงเอาทานเอ๋ย ทานเอ๋ย
เชื่อผมบ่ล่ะ แต่ร้องเพลงบ่เป็นบ่ได้ผัว
โอโนมีหลายอันคันสีเว้า อยู่ทางปลายเมืองอุบล ป้าบึกยักษ์โตหาวคนป้าขาวมนโตหาวคุยมันไล่กันอยู่ยี่หน่วย มีปลาสวยฝูงปลาขาวอยู่ลำมุนหาดผู้เดือมีปลาเสือปลาแขวไก่หากินได้อย่างสบายทานเอ๋ย ทานเอ๋ย แม่เอ้ยไปเบิ่งหินกายก่อนแก่งตะนาเมืองโค้งเจียมนักกระเดียมบาดไปเห็นบนแม่มูลไหลลงทางเห็นแดนเล่าอยู่คนขางตกยุ่งย่างหลอมเพียงลอลำมุนนอไปจอดหันไหลเป็นสันสู่แม่โค้งทานเอ้ย ทานเอ้ย โอ้นอเดือนแปดเพ่งนี่หมู่เจ้า เข้าไปแห่เทียนพรรษาปีสิมาเมืองอุบลหมู่สุคนให้ไปเทียมคงสังเงินขอเตรียมตอนขอไว้พรผัวพ่อแม่อย่าลืมเด้อไปแวะเยี่ยมอุบลบ้านบอนอยู่เศร้าอุบลบ้านบอนอยู่เศร้าเจ้าเอ๋ย เจ้ เอ้ย เจ้าเอ้ย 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 ขอบคุณค่ะ
ชอบก็ชอบ ตบมือให้เกียรติเป็นวัฒนธรรม